เดี๋ยวใส่แมสก่อน แมสอยู่ไส สิบ่ทันเวลาไหน
ส่งลูกชายอยู่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ อ่าลูกชายสิไปร้องเพลงอุบลเพิ่นจะไปหาน้องแอนอยู่อุบลค่ะมื้อนี้ ขึ้นเวทีมื้อแลงกับน้องแอนค่ะก็เลยมาส่งลูก อ่า
มันไอ้
ดีใจค่ะที่ได้มาเห็น
เพจเปลี่ยนแบบใหม่อีกแล้ว
อืม ที่ได้มาเห็นสนามบินสุวรรณภูมิรอบที่
โอ้ยแม่เคยไปฮอดเมืองนอกแล้วเดะ
สามแล้ว เออไปแล้วเคยไปอยู่เคยมาหลายเทื่อแล้วค่ะ แต่ว่าก็ห่างโดนแล้ว สองสามปีแล้วก็บ่ได้ไป
แม่ต้องใส่ดีๆ อันตรายเดะนี่นานาชาติเดะนี่
วันนี้ก็เลยอั่น วันนี้ก็มีเลยมีโอกาสมา ก็เลยมาส่งลูกค่ะ
ตอนนี้ประมาณว่า นักท่องเที่ยว อั่น สามารถบินเข้ามาประเทศไทยได้แล้ว สนามบินก็เลยคึกคักครับ
อ่าเป็นห่วงคนหลายหลายค่ะพี่น้อง
คนหลายแรง เออ
มากับน้องอาร์ตค่ะ
มาครับอาจธนากรเดี๋ยวนั่งอยู่นี่ก่อน
อ่าอาร์ตธนกร
อาจเดี๋ยวอ้ายไปเช็คอินก่อน นี่เช็ค เดี๋ยวอ้ายไปเช็คอินก่อน เอานี่ บอกกับแม่
สวัสดีครับ
อืม ลูกชายไปเช็คอินอยู่ค่ะ เพิ่นย้านบ่ทันเครื่อง
เรามาส่ง
เขาส่งมันมันน่ะ
วนรถหลายรอบโพด
วนรถหลายรอบมันก็เลยสิเป็นบ่ทัน
แม่เขาสิบ่ล็อกล้อเราติ
นั่นว่า เสียเงินอีกแล้ว
เออ อาจบอกว่า อั่น เอา อั่น ยาดมมาส่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง อาจว่าจั่งซี้ <laughs> แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
คนหลายๆเด้อพี่น้องสนามบินสุวรรณภูมิ
เออ สู้สู้นะบอสนะครับเป็นกำลังใจให้
ค่ะอืม จ้า
เมื่อคืนนี้คือ ใจเกินร้อยได้เล่นกับฝนกับ
โอ้โอ้มื้อคืนใจเกินร้อยเล่นสู้ฝน ต่างคนก็ต่างบ่ถอยกันว่าฝนก็บ่ถอยคนก็บ่ถอย เล่นจนว่าฮอดตีสี่ค่ะมื้อเช้านี้แต่สุดท้ายนี่ตกบักแฮงเลย
ที่แรกเรา
หมอลำลงเวทีฝนก็หยุด แข่งขันอีหลีกับฝนมื้อคืนนี่ค่ะ อ้าว แข่งกันกับฝนคักๆเลยตั้งแต่ เปิดเล่นแสดงสองทุ่ม จนมาฮอดตีสี่นี่ ที่แรกก็แห้งบัดนี้ก็เล่นปล่อยๆก็เล่นได้อยู่มันก็
แดน
บัดนี้สุดท้ายอีหลีตีสี่นี่คือฝนนี่คลื่นลงมาบักแฮงเลย พี่น้อง
อั่น แดนเซอร์เนาะแม่เนาะ แดนเซอร์
แต่เลยโตนเขา
แดนเซอร์นี่สุด สุดยอดเลย
อืม แม่ก็โอ้ยเลยโตนเขาเปียกมอนย้อนแย่แต่ละคน อืม เสียงวันนอนเลยแต่ละคนนี่บัด
ฮัลโหล
บัดสิเซาอีหลีก็คืนลงมาบักแฮง
ซี
หมอลำลงฝนก็เซา
โอเค โอเค
ก็จั่งได้ออกมา เออก็ว่ามาอืมบอยสิไปอุบลเพิ่นว่า
ไปแม่เรา ย่างไปอีก
ใช่
เราช่องแปดเด้อแม่จำเด้อ ช่องแปด
เออ
ประตูที่แปด
เออ ใช่ล่ะ
ซีพู้นไกลๆพู้นนะ
ย่างไปกับหาลูกคนลูกไปเซเว่น
อืม
ย่างไปกับอาธนากรค่ะ คนหลายค่ะ ก็เปิดประเทศแล้วคนก็เลยหลายค่ะ
หลายอีหลี
คนต่างชาติก็มี คนไทยเฮาก็มี คนจีนก็มีค่ะ ย่างสวนกันอยู่นี่ล่ะ แต่ก่อนแม่แตนมาคนก็หลายคือกันจั่งซี้ล่ะหลายหลาย
เราคือสิได้ อั่น ย่างกลับมาไกลแท้
เอามันก็ไกลแล้วเนาะ
อย่าหลอกล่อเด้อ
ย่างไกลมันบ่หยังมันล็อกล้อเฮานี่เดียวใส่ล่ะ
พู้น C พู้นแม่ A B C D E เดี๋ยวนะ D B A B C พู้น
ย่างบักไกลพี่น้อง
E F H
รอท่ากระเป๋ามีแต่ผู้ใบใหญ่ๆรอละ
อันนี้น่าสิแม่น
แต่ว่าก็ถือถุงกระดาษแล้วพี่น้องจะหลายก็ ถุงเกือบ
<laughs> ถุงเกิบ
ที่ถุงเกือบนี่นี่
ฝรั่งก็มาเที่ยวหลายเนาะ
แม่นเขาเปิดแล้วมันเขาไม่เรียกขาย
บ่ทันได้ฮอด ไกลอยู่ สู้สู้แม่แตน แม่แตนนอนอิ่มบ่เมื่อคืนนี่
อะไรบ่ปานใดว่านอนบ่หลับสิหลับจั่งใดออกจากพุ่นก็ตีสี่มาฮอดหม้องลูกนอนก็ตีห้าแล้วฮอดเวลาตื่นแล้วคนเคยตื่นเช้าก็เช้าคือเก่าเด้มันเป็นย้านแต่มื่นล้มอะ
นอน อืม บ่ได้เอาฮอดเงินมา
แม่แม่ก็บ่ถือมาเลยหัน
พู้น ว่าสิหยอดน้ำกิน
ไปแล้วแม่บอยนี่ข่อยเลยแล่นซ้ำบ่ผู้นี้ ใช่ละคือเห็น
มันมาขึ้นรอรอรอรถมันไม่มี
พี่นั่ง
นี่ดิ
โอเคเช็คอินแล้ว
เออ
อ่า ไปหาหมองนั่งมา หาหมองนั่งพี่จังมอง
ย่านเขาล็อกล้อรถ
ฮะ
ย่านเขาล็อกรถ
<laughs>
ย่านเขาล็อกรถได้มองหันเขาไป
ย่านเขาลักล้อรถ
เออเขาไปจอดไม่มองหันไหม
อาจจะเข้าช่องผิดแล้วที่นี่มันก็เลยได้ขึ้นมาสั้นบนเลยครับ
อ่า อ่า จะได้ย่างกลับขึ้นบักไก่ได้ปะนี่
อ๋อ อืม ไปลงสนามบินอุบลครับ ผมขึ้นรอบ สิบโมง สิบโมงครึ่งก็สิไปฮอด
ได้กินแล้วเหรอติ
ครับ ไปฮอดประมาณสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า เออ
ผู้ใดมาหาปะนี่
บ่ทันได้มีนั่งแท็กซี่ไปหาโรงแรมอยู่
อ๋อ
นั่งแท็กซี่ไปหาโรงแรม
คนหลายๆเด้อพี่น้อง
มื้อแลงเจอกันอยู่เอ่อร้านอิหยังล่ะอยู่อุบล <laughs> ร้านมาฟินบ่ อืม ไปงานอุบล ลงขอนแก่นลงอุบลครับผมลงอุบลเลยครับ เจอกันอยู่อุบลครับ เดินทางกลับอีสาน
คนหลายคนหลายมากๆเลยเรื่องนี้อันเหนื่อยๆอยู่
อืม ก็สั่นแม่กลับซะ
อ่า
อาจย่างออกไปนี่แล้วก็นั่นเลย
ช่องที่แปดที่เคยดูประตู
ประตูแปด
เออ
ที่แปด
ไล่ไล่สดทั้งรถไปก็ได้แต่แม่นะ
ไล่ยังไงเปิดจี
อันนี้ดิ
พี เอส อันนี้เกือบขีบไอไอบอก
อ๋อบ่เอาไอ้บ่เอา
อย่าลืมของนะ
ไปละ บายบาย
เอาไป
ไปค่อยๆไป
ไปแล้วนะครับ
ปล่อยสิคนดูเต็มอยู่จังหรอก
<laughs> เติมน้ำมันแล้วเด้เนาะ
เติมแล้ว
โอเค
ไปอยู่ไปใช้แล้วคือไปช่องไหนนี่
ช่องนี้ละ บายบาย <laughs>
ไปแล้ว
ไอ้แม่ไปแล้ว
ถอดหาต่อได้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่ง เมื่อเขาลอกล้อรถพอแห้งแล้วทีเร็วๆ
แม่เขาออกท่านี้ก็เลยมันจึงบ่ฮ้อน
ออกมาคนหลายๆเนี่ยเอาเอาพี่พี่แม่ออกมา <laughs>
เอาเงินอย่างเร็วอีกตลอด
โอ้ยมันจะว่าถึงมาสนามบินถึงแค่กระโปรงสวยแต่นะ
อืม
กางเกงสวย
อ๋อ บอกอยู่ว่าสิพามาสนามบินเนาะ
เขามานั่งอยู่
อืม <laughs>
นี่ยังกี่หลังยังสบายดีไปง่าย หิวข้าวก็หิวอยู่พี่น้องนั่งไปกินข้าวกิน
หิวข้าว หิวข้าวบ่มีพากินบ่ได้เด้มันสิบ่ทันเครื่องแล้ว
บ่เดี๋ยว
<laughs>
ไปมันท่านเพื่อนต้องเราก็ได้ร้องเพลงนี้
คนหลาย
มาเด้อมาเด้อ แต่มาส่งลูกใต้นี่
เอาโอเคแม่ ไปแล้ว บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับเข้าเกตกัน เอ่อพอมีการ เปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับหรือ สามารถ บินไปมาได้สนามบินกลายเป็นแบบ กลับมาคึกคักคือเก่า เดือนที่แล้วยังเงียบอยู่เลย ขอบคุณครับ แม่แตนน่ารักครับผม แม่นมมาส่ง ตอนแรกบอก มาส่งแต่เช้าเด้อสิได้ไปนั่งแบบเฮ็ดคลิปกับแม่ แม่เพิ่นอยากได้คลิป <laughs> แม่เพิ่นบ่มีคลิปลง YouTube เอาไปมาเลยบ่ได้เลยฟ้าว วานบ่ได้นอนหมดมื้อเป็นเบลอๆนิดนึง แต่มาหลับแต่เมื่อคืนนี่ ผมบ่ได้ออกฉาก เมื่อยก็เลยมาหลับ หลับช่วงตีสอง ถึงตีสี่ หมอลำเลิกก็ต้องมาเคลียร์เงินจ่ายค่าแรงลูกน้อง โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้เนาะนะฮะบอยจะเข้าไปในเกตแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม